สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระกิตติคุณยอห์นด้วยกันต่อ หัวข้อก็คือ การรับการชโลมและการเสด็จสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซู ซึ่งอยู่ในบทที่ 12 ครับ ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงครอบครองเป็นนิจ ขอบคุณพระองค์ที่ได้ประทานพระเยซูมาเป็นค่าไถ่สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระเยซู โดยยอมให้พระองค์ทรงครอบครองทั้งชีวิตจิตใจ แล้วสละทุกสิ่งเพื่อติดตามพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน จิมเอเลียตได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้ไปรับใช้ที่เอกวาดอร์ และเขาก็ได้รับการเตือนจากหลายคนเกี่ยวกับอันตรายที่เขาอาจต้องเจอที่นั่น อย่างไรก็ตาม เขาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า สุดท้ายแล้วเขาก็ถูกชนพื้นเมืองฆ่า ในขณะที่เขาพยายามจะเข้าหาชนกลุ่มนั้น คนทั่วไปอาจมองว่าจิมกระทำสิ่งที่โง่เขลา แต่ในมุมมองของจิมไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยครับ เขาเขียนบันทึกไว้ว่า คนเช่นนี้ไม่ใช่คนโง่เขลา กล่าวคือ คนที่สละสิ่งที่เขาไม่สามารถเก็บรักษา เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาจะไม่มีวันสูญเสียไป พระเจ้าอาจไม่ได้เรียกทุกคนให้สละชีวิตในรูปแบบเดียวกับจิม เช่นในบทเรียนวันนี้ครับ พระเยซูทรงเรียกผู้ที่ติดตามพระองค์ให้ตายต่อตนเอง ซึ่งหมายถึงการที่เราสละอำนาจในการควบคุมชีวิตของตนเอง แล้วยอมให้พระองค์ทรงครอบครองชีวิตของเรา อันเป็นหนทางสู่การเกิดผลนิรันดร์เพื่อพระเจ้า บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 ราคาของการตายต่อตนเอง และส่วนที่ 2 ผลของการตายต่อตนเอง ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงเรียกผู้ที่ติดตามพระองค์ให้ตายต่อตนเอง ส่วนที่ 1 ราคาของการตายต่อตนเอง ประเด็นที่ 1 คือ การสละอำนาจในการควบคุมชีวิต 6 วันก่อนถึงเทศกาลปัสกา พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานี ที่นั่นมีงานเลี้ยงเป็นเกียรติแด่พระเยซู มาราธาคอยปรนนิบัติอยู่ ขณะนั้นลาซารัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมโต๊ะกับพระองค์ ในช่วงที่พระเยซูใกล้จะทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขน พระองค์ทรงใช้เวลากับมารี มารธา และลาซารัสที่หมู่บ้านเบธานี พระองค์ทรงสำแดงพระคุณและความรักแก่พวกเขา โดยการสถิตด้วยอีกครั้งหนึ่ง ในบทที่แล้ว มารธาได้มาถึงความเชื่อที่ว่า พระเยซูคือผู้ที่ทรงให้คนเป็นขึ้นจากตายและประทานชีวิต และตอนนี้นางกำลังปรนนิบัติพระผู้ช่วยด้วยความกระตือรือร้น ในขณะที่ลาซารัสผู้ซึ่งพระเยซูทรงให้เป็นขึ้นจากตาย ใช้เวลาอย่างเต็มที่เพื่อสนทนากับพระองค์ที่โต๊ะอาหาร มารีนำน้ำมันหอมบริสุทธิ์ราคาแพงประมาณครึ่งลิตร มารินรดพระบาทของพระเยซูและใช้ผมของนางเช็ด กลิ่นน้ำมันหอมตลบอบอวนทั่วทางบ้าน มารีตั้งใจที่จะชโลมพระบาทของพระเยซู ซึ่งอาจถูกผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ได้ อย่างไรก็ตาม นางได้เอาชนะความกลัวและความรู้สึกที่ว่าตนนั้นไม่ดีพอ แล้วเข้ามาใกล้พระเยซูต่อหน้าผู้คนเพื่อนมัสการพระองค์ โดยที่จุดสนใจของนางไม่ได้อยู่ที่ตนเอง แต่อยู่ที่พระบาทของพระองค์ ในที่สุดนางก็คุกเข่าลงและชโลมพระบาทด้วยน้ำมันหอมบริสุทธิ์ พร้อมทั้งใช้ผมของนางเป็นผ้าเช็ดพระบาท บ้านก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น ยูดาสอิสคาริโอตได้คัดค้านขึ้นมาว่า ทำไมไม่ขายน้ำมันหอมนี้แล้วนำเงินไปแจกจ่ายให้คนยากจน น้ำมันหอมนี้มีมูลค่าเท่ากับค่าแรง1 ปีทีเดียว เขาพูดเช่นนี้ไม่ใช่เพราะห่วงใยคนจน แต่เพราะเขาเป็นขโมย ในฐานะผู้ถือกระเป๋าเงิน เขาเคยยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป ในขณะที่มารีมองว่าพระเยซูทรงมีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของนาง แต่ยูดาสกลับมองไม่เห็นคุณค่าของพระเยซู เพราะสำหรับเขาแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องเงินทอง เขาจึงมองสิ่งที่มารีกระทำนั้นว่าเป็นการเสียของ ถึงแม้ทั้งสองคนนี้ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเยซู แต่ค่านิยมของพวกเขาก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พระเยซูตรัสตอบว่า ปล่อยนางเถิด ตั้งใจไว้ว่านางควรจะเก็บน้ำมันหอมนี้ไว้สำหรับวันฝังศพของเรา จะมีคนจนอยู่ในหมู่ท่านเสมอ แต่ท่านจะไม่มีเราอยู่ด้วยเสมอไป พระเยซูไม่ได้กำลังตรัสว่าเหล่าสาวกไม่ควรสำแดงความเมตตาต่อคนยากจน เพราะพระเยซูทรงห่วงใย ทรงเลี้ยงอาหาร และทรงต้อนรับคนยากจน อย่างไรก็ตาม ในค่ำคืนนั้น พระองค์ทรงกำลังเตรียมพร้อมสำหรับพระราชกิจที่ทรงได้รับมอบหมาย คือการสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของโลก และพระองค์ก็ทรงกล่าวยกย่องมารีที่ให้ความสำคัญกับพระองค์ การเสียสละที่มีราคาสูงของนางได้กลายเป็นการมีส่วนร่วมเพื่อเตรียมการสิ้นพระชนม์ของพระองค์โดยที่นางไม่รู้ตัว ชาวยิวหมู่ใหญ่รู้ว่าพระเยซูทรงอยู่ที่นั่น จึงพากันมา พวกเขาไม่ได้มาเพียงเพราะพระองค์เท่านั้น แต่เพื่อจะได้เห็นลาซารัสผู้ซึ่งพระเยซูทรงให้เป็นขึ้นจากตายด้วย ฉะนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตจึงวางแผนจะฆ่าลาซารัสด้วย เพราะลาซารัสเป็นเหตุให้ชาวยิวหลายคนเปลี่ยนไปเชื่อพระเยซู ผู้คนมาหาพระเยซูด้วยแรงจูงใจที่แตกต่างกันไป แต่พระองค์ไม่ทรงปฏิเสธผู้ใดเลย โดยความรักของพระองค์ พระองค์ทรงดึงดูดพวกเขาให้เข้ามาใกล้ และหลายคนก็ได้เชื่อวางใจในพระองค์ เมื่อชาวยิวมาเชื่อพระเยซูมากขึ้น พวกฟาริสีก็ไม่ได้เสแสร้งใดๆ แต่ยังคงมุ่งมั่นที่จะฆ่าพระเยซู และตอนนี้พวกเขาตั้งใจจะฆ่าลาซารัสด้วย พวกเขามองว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ที่คุกคามหนทางของพวกเขา ถ้าเรามองว่าการยอมจำนนต่อพระเยซูจะขัดขวางผลประโยชน์ของเรา เราจะรู้สึกว่าการสถิตด้วยของพระองค์คุกคามเรา และการยื่นเสนอของพระองค์ในเรื่องความรอดจะเป็นสัญญาณการจบสิ้นของความฝันของเรา แล้วเราก็จะยึดติดกับสิ่งที่เราคุ้นเคย และพลาดโอกาสที่จะนมัสการพระเยซูผู้ทรงรักเราอย่างแท้จริง ประเด็นที่ 2 คือการให้พระเยซูทรงครองบัลลังก์ วันรุ่งขึ้นผู้คนมากมายที่มางานเทศกาลได้ข่าวว่าพระเยซูกำลังเสด็จมากรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาถือทางอินทผลัมออกมารับเสด็จและโห่ร้องว่า โฮซานาสรรเสริญพระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญองค์กษัตริย์แห่งอิสราเอล พระเยซูเสด็จมากรุงเยรูซาเล็มเพื่อครองบัลลังก์ในฐานะกษัตริย์ของอิสราเอล และประชาชนก็โห่ร้องสรรเสริญพระองค์ ซึ่งเป็นไปตามคำพยากรณ์ในพระธรรมสดุดีบทที่ 118 ข้อ 25-26 ผู้คนมากมายชื่นชมยินดีเมื่อพระเยซูเสด็จมากรุงเยรูซาเล็มและโห่ร้องสรรเสริญพระองค์ฉันใด เราทั้งหลายก็ชื่นชมยินดีเมื่อพระเยซูเสด็จมาสู่ชีวิตและโห่ร้องสรรเสริญพระองค์ฉันนั้น พระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่ง จึงทรงลานั้นเหมือนที่มีเขียนไว้ว่าธิดาแห่งซิโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลยดูเถิดกษัตริย์ของเจ้ากำลังเสด็จมาประทับนั่งมาบนลูกลา การทรงลาของพระเยซูเป็นไปตามคำพยากรณ์ในพระธรรมเสคาริยาบทที่ 9 ข้อ 9 ซึ่งให้ความมั่นใจแก่เราว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไม่มีวันล้มเหลวแต่จะสำเร็จเป็นจริงทุกประการ ตอนแรกเหล่าสาวกไม่เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ แต่เมื่อพระเยซูทรงได้รับพระเกียรติสิริแล้ว พวกเขาจึงตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้มีเขียนไว้เกี่ยวกับพระองค์ และเขาทั้งหลายได้กระทำเช่นนั้นถวายพระองค์ เหล่าสาวกก็เข้าใจผิดโดยคิดว่าพระเยซูจะทรงกลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ซึ่งพวกเขาไม่ได้ผิดที่คาดหวังว่าพระเมสสิยาจะทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ เพียงแต่ในเวลานั้น พระองค์เสด็จมาในฐานะผู้รับใช้ที่ถ่อมพระทัย ซึ่งกำลังจะทรงทนทุกข์และพิชิตบาปเพื่อเรา อย่างไรก็ตาม เมื่อพระองค์เสด็จมาเป็นครั้งที่สอง พระองค์จะทรงปกครองและครอบครองในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ฝ่ายคนทั้งปวงที่อยู่ด้วยกับพระองค์ เมื่อครั้งทรงเรียกลาซารัสออกจากหลุมฝังศพ และทรงให้เขาเป็นขึ้นจากตาย ก็แพร่ข่าวสืบต่อกันไป ประชาชนมากมายพากันมาเข้าเฝ้าพระองค์ เพราะได้ยินมาว่าพระองค์ทรงกระทำหมายสำคัญนี้ ดังนั้นพวกฟาริสีจึงพูดกันว่า เห็นไหม เราทำอะไรไม่ได้เลย ดูสิโลกทั้งโลกได้ตามเขาไปแล้ว พวกฟาริสียอมรับว่าพระเยซูทรงอยู่เหนือการควบคุมของพวกเขา ซึ่งเป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์จะทรงพิชิตศัตรูที่มีอำนาจทั้งหมด รวมถึงบาปและความตายด้วย หลักการที่ 1 พระเยซูองค์กษัตริย์ทรงสมควรที่จะครอบครองชีวิตของเรา ผู้ที่ให้พระเยซูทรงครอบครองหมดทั้งใจ ก็จะยอมให้พระองค์ทรงเป็นใหญ่ในชีวิต สิ่งที่มารีกระทำเป็นที่จดจำจวบจนทุกวันนี้ โดยนางถวายทุกสิ่งที่นางมีแด่พระเยซู เพราะนางเชื่อว่าพระองค์ทรงยื่นเสนอความหมายของชีวิตพร้อมกับความอิ่มใจให้แก่นาง และพระองค์ผู้เดียวประทานสิ่งที่เลอเลิศเช่นนี้ได้ ด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงทรงมีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดในชีวิตของนาง ซึ่งส่งผลให้นางกล้าที่จะเข้ามาหาพระองค์อย่างที่นางเป็น และไม่กลัวสายตาหรือคำตำหนิของใครเลย ขอให้เราลองใคร่ครวญดูว่าเราพร้อมที่จะถวายทุกสิ่งที่เรามีแด่พระเยซูหรือไม่ ในเมื่อเราทราบว่าพระเยซูทรงรักเรา ทรงห่วงใยเรา และทรงประสงค์ที่จะช่วยเราให้รอดแล้ว เราสละอำนาจในการควบคุมชีวิตของตนเอง และยอมให้พระองค์ทรงครอบครองชีวิตของเราอย่างไร ส่วนที่ 2 ผลของการตายต่อตนเอง ผลประการที่ 1 คือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ในหมู่ประชาชนที่ขึ้นไปเพื่อนมัสการในเทศกาลนั้น มีบางคนเป็นชาวกรีก พวกเขาไปหาฟิลิปซึ่งมาจากเบธไซดาในแคว้นกาลิลี และขอร้องเขาว่า ท่านเจ้าข้า พวกเราอยากเห็นพระเยซู ฟิลิปจึงไปบอกอันดรู แล้วอันดรูกับฟิลิปมาทูลพระเยซู ในขณะที่พวกฟาริสีปฏิเสธพระเยซู ชาวกรีกซึ่งเดินทางมากรุงเยรูซาเล็มเพื่อร่วมเทศกาลปัสกานั้น กลับต้องการพระองค์และแสวงหาพระองค์ พระดำรัสของพระเยซูกำลังจะมาถึงคนต่างชาติเช่นเดียวกับชาวยิว พระเยซูตรัสตอบว่า ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติสิริ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวสาลีไม่ได้ตกลงไปในดินและตายไป ก็จะคงอยู่เพียงเมล็ดเดียว แต่ถ้าตายแล้วก็จะเกิดผลให้มีเมล็ดอื่นๆมากมาย พระเยซูทรงตอบสนองชาวกรีกที่ต้องการจะพบพระองค์ โดยตรัสเรื่องการสิ้นพระชนม์ เพราะการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์นั้น เป็นคำตอบสำหรับความต้องการที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ในการเอาชนะบาปและความตาย อีกทั้งยังเป็นหนทางเดียวที่มนุษย์จะสามารถได้รับชีวิตนิรันดร์ด้วย พระเยซูตรัสต่อไปว่า ผู้ที่รักชีวิตจะสูญเสียชีวิต ส่วนผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ก็จะรักษาชีวิตไว้และมีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่รับใช้เราต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหน ผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย พระบิดาของเราจะให้เกียรติแก่ผู้ที่รับใช้เรา การเรียกเราให้ชังชีวิตของตนในโลกนี้ อาจเป็นเหมือนกับการเรียกเราให้เข้าสู่ชีวิตที่ยากลำบาก ต้องต่อสู้ดิ้นรน และถูกต่อต้านจากโลก ซึ่งตรงกันข้ามกับชีวิตที่ผู้คนต้องการ นั่นคือชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จฝ่ายโลก อย่างไรก็ตาม พระเยซูทรงสอนอย่างชัดเจนว่า ผู้ที่รับใช้พระองค์จะต้องติดตามพระองค์ และพระองค์ก็ได้ประทานพระสัญญาไว้ว่าสำหรับทุกคนที่สละทุกสิ่งเพื่อติดตามพระองค์นั้น พระองค์จะสถิตกับพวกเขา และพระบิดาจะทรงให้เกียรติแก่พวกเขาด้วย นี่ช่างเป็นพระสัญญาแห่งพระพรอย่างแท้จริง พระเยซูตรัสว่า ขณะนี้จิตใจของเราเป็นทุกข์ และเราจะว่าอย่างไร จะว่าข้าแต่พระบิดา ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากยามนี้ไปเถิด อย่างนั้นหรือ ไม่เลย เพราะเรามาถึงยามนี้ก็เพื่อเหตุนี้ ข้าแต่พระบิดา ขอทรงทำให้พระนามของพระองค์ได้รับพระเกียรติสิริ พระเยซูทรงเผชิญกับความตึงเครียดระหว่างความปรารถนาฝ่ายธรรมชาติที่จะสุขสบาย และพระประสงค์ของพระบิดาที่จะให้พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระทัยของพระองค์เป็นทุกข์ แต่พระองค์ก็ทรงมีชัยชนะ ซึ่งเป็นชัยชนะเดียวกันกับที่พระบิดาประทานแก่ทุกคนที่พึ่งพาพระเยซูเมื่อเผชิญกับความตึงเครียดดังกล่าว พระเยซูทรงถวายพระเกียรติสิริแด่พระบิดาและเสด็จสู่ไม้กางเขน ฝูงชนสับสนเกี่ยวกับคำตรัสของพระเยซูที่ว่าพระองค์จะทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขน พวกเขาจึงถามพระองค์ว่าบุตรมนุษย์ที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือผู้ใด พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านจะมีความสว่างอีกเพียงชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง จงเดินต่อไปขณะที่ยังมีแสงสว่าง ก่อนที่ความมืดจะจู่โจมเข้ามา ผู้ที่เดินในความมืดไม่รู้ว่าตนกำลังไปไหน จงวางใจในความสว่างขณะที่ท่านยังมีความสว่าง เพื่อท่านจะได้กลายเป็นลูกของความสว่าง พระเยซูไม่ได้ทรงตอบคำถามของพวกเขาโดยตรง แต่พระองค์ประทานข้อความที่พวกเขาจำเป็นต้องได้ยิน คือความเร่งด่วนของการสิ้นพระชนม์ พร้อมทั้งทรงเรียกพวกเขาให้เชื่อวางใจในพระองค์และดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ผู้ทรงเป็นความสว่าง เมื่อพระองค์ตรัสจบแล้ว พระองค์ก็เสด็จไปและทรงซ่อนตัวให้พ้นจากพวกเขา ผลประการที่สองคือความเชื่อ แม้พระเยซูได้กระทำหมายสำคัญทั้งปวงนี้ต่อหน้าพวกเขา พวกเขาก็ยังไม่เชื่อพระองค์ ทั้งนี้เป็นไปตามคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ ถึงแม้พวกเขาจะได้เห็นหมายสำคัญมากมาย แต่พวกเขาไม่เข้าใจ และเลือกที่จะอยู่ในเขตปลอดภัยของสิ่งที่พวกเขาเข้าใจ การรักตนเองนั้นหยั่งรากลึกในธรรมชาติมนุษย์ และมีเพียงพละกำลังจากพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถช่วยให้เราเอาชนะสงครามฝ่ายจิตวิญญาณนี้ได้ หนทางและพระประสงค์ของพระเจ้าเกี่ยวกับชีวิตและนิรันดร์กาลมักเกินความเข้าใจที่จำกัดของเรา บางครั้งเราอาจไม่เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำและอาจไม่ได้รับสิ่งที่เราคาดหวัง อย่างไรก็ตาม พระองค์เข้าพระทัยในความสงสัยของเรา และยังทรงเรียกเราให้เชื่อวางใจในพระองค์ คำพยากรณ์หนึ่งที่อัครทูตยอห์นกล่าวถึงคือ พระองค์ได้ทำให้ตาของพวกเขามืดบอด และทำให้จิตใจของพวกเขาตายด้าน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเห็นด้วยตา ไม่เข้าใจด้วยจิตใจ ทั้งไม่ยอมหันกลับมา แล้วเราจะรักษาพวกเขาให้หาย ผู้ที่ยืนกรานที่จะไม่เชื่อต่อไป จิตใจของเขาก็จะแข็งกระด้างกับพระเจ้า จนถึงจุดที่เขาไม่สามารถเชื่อในพระเยซูได้เลย กระนั้นในเวลาเดียวกัน แม้ในหมู่ผู้นำก็มีหลายคนที่เชื่อในพระองค์ แต่พวกเขาไม่กล้าแสดงตัว เพราะกลัวจะถูกพวกฟาริสีอเปหิจากธรรมศาลา เนื่องจากพวกเขารักการสรรเสริญจากมนุษย์มากกว่าการสรรเสริญจากพระเจ้า เช่นเดียวกับผู้นำชาวยิวเหล่านี้ ผู้เชื่อบางคนไม่กล้าประกาศความเชื่อในพระเจ้า เพราะกลัวว่าตนจะไม่ได้รับการยอมรับ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงสรรเสริญผู้ที่ยอมเสี่ยงเพื่อพระองค์ และประทานเกียรติแก่ผู้ที่ถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ ผู้เชื่อแท้จะกล้ายืนหยัดเพื่อสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย และให้ความสำคัญกับการสรรเสริญจากพระเจ้ามากกว่าการสรรเสริญจากมนุษย์ แล้วพระเยซูทรงร้องว่า เมื่อผู้ใดเชื่อในเรา เขาไม่เพียงเชื่อในเราเท่านั้น แต่ยังเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เมื่อเขามองดูเรา เขาก็เห็นพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เราเข้ามาในโลกในฐานะที่เป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่เชื่อในเราจะไม่อยู่ในความมืด การเชื่อในพระเยซูเท่ากับการเชื่อในพระเจ้า การมองดูพระเยซูเท่ากับการเห็นพระเจ้า และการตายต่อตนเองก็นำไปสู่ประสบการณ์แห่งการสถิตด้วยของพระเจ้า ส่วนผู้ที่ได้ยินคำของเราแล้วไม่ปฏิบัติตาม เราไม่พิพากษาเขา ถ้อยคำที่เรากล่าวนั้นเองจะตัดสินลงโทษเขาในวันสุดท้ายนั้น เพราะเราไม่ได้พูดตามใจของเราเอง แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามาได้ทรงบัญชาเราว่าจะพูดอะไรและพูดอย่างไร เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นสิ่งใดๆที่เราพูดก็คือสิ่งที่พระบิดาได้ตรัสบอกให้เราพูด ทุกคนที่ยอมรับพระดำรัสของพระเยซูก็จะไม่ต้องพบกับการลงโทษ ผลของการตายต่อตนเองคือชีวิตที่ปราศจากการลงโทษจากพระเจ้า นี่คือคำปลอบโยนอย่างแท้จริง ในการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซู เราจะเผชิญกับสถานการณ์ที่น่ากลัว แต่ขอให้เราเรียนรู้จากพระชนชีพของพระเยซู ในขณะที่พระองค์ทรงมุ่งสู่กางเขนนั้น พระองค์ยังทรงเชื่อฟังพระบิดา โดยทรงจดจ่อไปที่ผลลัพธ์สุดท้าย คือชีวิตนิรันดร์ หลักการที่ 2 การตายต่อตนเองก่อให้เกิดผลนิรันดร์เพื่อพระเจ้า ผู้ที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าและตายต่อตนเอง ก็จะยอมถูกข่มเหงโดยไม่หวั่นเกรงสิ่งอื่นใด คนส่วนใหญ่ไขว่คว้าหาความสุขชั่วคราว โดยพวกเขาก้าวตามกระแสโลกนี้ แต่สำหรับผู้ที่ติดตามพระเยซู เราไขว่คว้าหาความสุขนิรันดร์โดยก้าวตามพระวจนะของพระองค์ เพราะเราเชื่อว่าพระองค์ทรงรักเราและทรงรักษาพระสัญญาที่ให้ไว้กับเราเสมอ ด้วยเหตุนี้เราจึงมั่นใจว่าการยอมจำนนต่อพระเจ้านั้นจะไม่มีวันสูญเปล่า แต่ชีวิตของเราจะเปี่ยมด้วยความหวังนิรันดร์ในพระเจ้า และจะเกิดผลนิรันดร์เพื่อพระเจ้า อันเป็นชีวิตที่ดีเลิศเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ขอให้เราลองใคร่ครวญดูว่า สิ่งที่เราแสวงหาในเวลานี้คืออะไร ในเมื่อเราทราบว่าถ้าเราสละทุกสิ่งเพื่อติดตามพระเยซู พระองค์จะสถิตกับเราและพระบิดาจะทรงให้เกียรติแก่เราด้วยแล้ว เราจัดลำดับความสำคัญในชีวิตและจดจ่อกับสิ่งที่จะเกิดผลนิรันดร์เพื่อพระองค์อย่างไร พระเยซูทรงเรียกเหล่าผู้ติดตามทุกคนให้สละชีวิตของตนแล้วเกิดผลนิรันดร์ ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงเรียกผู้ที่ติดตามพระองค์ให้ตายต่อตนเอง ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่องค์เจ้าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ที่ให้ข้อคิด ให้แนวทางและให้ความหวังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงปกครองชีวิตและปกป้องจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นของพระองค์ และมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ